สถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส เป็นหน่วยงานภายใต้โครงการความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ กับสถาบันการศึกษาและภาคอุตสาหกรรมของฝรั่งเศส เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีชั้นสูงสู่ภาคอุตสาหกรรม และสถานศึกษาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยการวิจัย ฝึกอบรม การเรียนการสอน ตลอดจนการให้บริการด้านการตรวจสอบและทดสอบตามมาตรฐานสากล สถาบันได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงวางศิลาฤกษ์ อาคารศูนย์นวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สถาบันมีความก้าวหน้าอย่างเด่นชัด ในการเป็นศูนย์ความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการศึกษา ระหว่างประเทศไทยกับประเทศฝรั่งเศส ในการพัฒนาเทคโนโลยีในกระบวนการผลิต และพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีคุณภาพ เพื่อเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่โลกอาชีพ อีกทั้งยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ที่ผู้แทนรัฐบาลทั้งสองประเทศได้ลงนามไว้ ตามข้อตกลงในการจัดตั้งสถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส กำหนดให้สถาบันมีพันธกิจหลักดังนี้ หนึ่ง เป็นศูนย์ฝึกปฏิบัติงานและวิจัยด้านเทคโนโลยีชั้นสูงสำหรับนักศึกษาและอาจารย์ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ สอง เป็นศูนย์ฝึกอบรมช่างเทคนิค วิศวกร ครูช่าง และนักศึกษาสถาบันอื่นๆ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สาม เป็นศูนย์ส่งเสริมในด้านเครื่องมือและวิศวกรรมที่นำสมัย รวมทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยีโดยฝึกอบรม สาธิต และการวิจัย สี่ เป็นศูนย์ให้คำปรึกษาด้านเทคนิคให้กับภาคอุตสาหกรรม ตลอดระยะเวลาการดำเนินงานที่ผ่านมา สถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส ได้มีส่วนร่วมเป็นอย่างมากในการพัฒนาเทคโนโลยีและกำลังคน โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมของประเทศให้มีศักยภาพและมีขีดความสามารถในระดับสากล การดำเนินงานของสถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส มีการแบ่งหน่วยงานภายในเพื่อให้บริการในงานด้านต่างๆ ดังนี้ ฝ่ายเทคโนโลยีงานเชื่อม เป็นหน่วยงานที่ได้รับการรับรองจากสถาบันการเชื่อมแห่งประเทศไทย ให้มีสิทธิ์จัดฝึกอบรมในหลักสูตรสาขาวิศวกรรมงานเชื่อม ในระดับต่างๆ ตามข้อตกลงของสถาบันการเชื่อมสากล ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติได้แก่ หลักสูตรวิศวกรการเชื่อมสากล ผู้เชี่ยวชาญการเชื่อมสากล ผู้ปฏิบัติการเชื่อมสากล และผู้ตรวจสอบการเชื่อมสากล นอกจากนี้ยังมีหลักสูตรการตรวจสอบแบบไม่ทำลาย เช่น การตรวจสอบโดยใช้คลื่นเสียงความถี่สูง โดยอ้างอิงตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าเจ็ดหนึ่งสอง อีกทั้งยังมีงานบริการทดสอบ ตรวจสอบ และสอบเทียบ งานบริการด้านการให้คำปรึกษา การจัดทำเอกสารรับรองระบบคุณภาพทางด้านงานเชื่อม นอกจากนี้ยังมีการทำงานวิจัย การออกแบบผลิตชิ้นงาน ตรวจสอบแบบไม่ทำลาย ภายใต้อนุสิทธิบัตร และได้มีการต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ ทั้งนี้ทางสถาบันยังได้จัดโครงการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตชิ้นงานสำหรับตรวจสอบแบบไม่ทำลายให้กับสถาบันการศึกษา เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการเรียนการสอนอีกทางหนึ่งด้วย ฝ่ายเทคโนโลยีการกัดกร่อน ได้ลงนามความร่วมมือกับบริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม จำกัดมหาชน และบริษัท โททอล อี แอนด์ พี ประเทศไทย เพื่อจัดตั้งห้องปฏิบัติการทดสอบ อินฮิบิเตอร์ ซึ่งเป็นแห่งแรกของประเทศไทย เพื่อให้บริการการทดสอบสารยับยั้งการกัดกร่อนที่ใช้ในอุตสาหกรรมน้ำมันและแก๊สธรรมชาติ ฝ่ายมีความรู้ความเชี่ยวชาญและเครื่องมือสำหรับการวิเคราะห์ตรวจสอบ ทดสอบ ให้คำปรึกษาและจัดฝึกอบรมในงานด้านการกัดกร่อนของโลหะในอุตสาหกรรมประเภทต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมการผลิตแผ่นเหล็กเคลือบดีบุก อุตสาหกรรมกระป๋องบรรจุอาหาร เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นหน่วยงานที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม มอต้าควบคุมการกัดกร่อนของเหล็กโครงสร้างในคอนกรีต ฝ่ายระบบการผลิตอัตโนมัติ ร่วมมือกับบริษัทชไนเดอร์ไทยแลนด์จำกัด จัดตั้งห้องปฏิบัติการระบบการผลิตอัตโนมัติ และการวิจัยด้านอนุรักษ์พลังงาน สำหรับรองรับการวิจัยและฝึกอบรมให้กับบุคลากรทางการศึกษาและภาคอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังมีงานบริการให้คำปรึกษาและสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางด้านวิชาการทั้งภาครัฐและเอกชน ฝ่ายมาตรวิทยาเชิงกลและคอมพิวเตอร์เพื่องานอุตสาหกรรม ก่อตั้งขึ้นเพื่อพัฒนางานคอมพิวเตอร์เพื่องานอุตสาหกรรม มียุทธศาสตร์ด้านฝึกอบรม บูรณาการการเรียนการสอน วิจัย และให้คำปรึกษา ฝ่ายวิจัยพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยี จัดตั้งขึ้นภายใต้ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแห่งแคว้นลอแรนประเทศฝรั่งเศส โดยจัดตั้งศูนย์วิจัยพลังงานทดแทน เพื่อทำงานวิจัยเกี่ยวกับพลังงานทดแทน และการจัดการพลังงาน มีผลงานวิจัยที่ได้รับการเผยแพร่ในการประชุมวิชาการ และตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ ทั้งระดับชาติและระดับนานาชาติ อีกทั้งยังเป็นห้องปฏิบัติการสำหรับบริการวิชาการแก่นักศึกษา และมีความร่วมมือในด้านห้องปฏิบัติการ การเรียนการสอน ในหลักสูตรระดับปริญญาเอก สอง ปริญญา ในสาขาวิชา วิศวกรรมไฟฟ้าและพลังงาน ระหว่างมหาวิทยาลัยแห่งแคว้นลอแรน กับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ฝ่ายเทคโนโลยีไฟฟ้าและพลังงาน ให้คำปรึกษาด้านวิศวกรรมไฟฟ้าและพลังงาน แก่โรงงานอุตสาหกรรม แก้ปัญหาระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าต่างๆ ให้กับภาคอุตสาหกรรม อีกทั้งยังได้รับการรับรองจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสาม กทม ให้เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส เพื่อดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ในสาขาช่างไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ ในสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง และสาขาช่างเครื่องปรับอากาศในบ้านและการพาณิชย์ขนาดเล็กระดับหนึ่ง สำนักงานผู้อำนวยการให้การสนับสนุนกิจกรรมด้านต่างๆของสถาบัน ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการคลินิกอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เพื่อผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จัดตั้งขึ้น เพื่อให้คำปรึกษา วินิจฉัยปัญหาในโรงงาน และแนะนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย ตลอดจนดำเนินงานด้านการทดสอบ ตรวจสอบอบรม และจัดโครงการวิจัย เพื่อปรับปรุงและพัฒนาสินค้านวัตกรรม โดยมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป เพื่อให้การบริหารงานของสถาบันเป็นไปอย่างมีระบบและคุณภาพตามมาตรฐานสากล สถาบันได้รับการรับรองระบบบริหารงานคุณภาพมาตรฐานสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด โดยได้รับการรับรองจากบริษัท United Register of System ประเทศไทยจำกัด สถาบันได้รับการรับรองความสามารถห้องปฏิบัติการทดสอบตามมาตรฐานเลขที่ มอก หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เวอร์ชัน สอง ห้าสี่แปด ข้อกำหนดทั่วไปว่าด้วยความสามารถห้องปฏิบัติการทดสอบและสอบเทียบ โดยได้รับการรับรองห้องปฏิบัติการทดสอบ สาขาโยธา ในส่วนการทดสอบส่วนผสมทางเคมีของวัสดุ ด้วยวิธีการทดสอบตามมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม อี สี่หนึ่งห้า เวอร์ชัน สองพันแปด และขณะนี้อยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนมาตรฐานเข้าสู่มาตรฐาน มอก หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า เวอร์ชัน สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพ และศักยภาพของบุคลากร จึงทำให้สถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส ได้เกิดความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ สถาบันนวัตกรรมเทคโนโลยีไทยฝรั่งเศส มุ่งมั่นที่จะสร้างคุณภาพ งานบริการวิชาการแก่สังคม งานฝึกอบรม งานทดสอบ ตรวจสอบและสอบเทียบ และงานวิจัย เพื่อให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจด้วยคุณภาพระดับสากล และมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไป